สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะ จากช่อง min story ค่ะ เย่เย่ แล้วนะ วันนี้นะพี่มินจะมานี่เลย snack ของเด็กๆนะคะ มื้อนี้นะจะมาทำเป็น snack ของเด็กๆให้นะคะ นี่เลย snack ของเด็กๆพี่มินมีเด็กๆทั้งหมด 5 ตัวใช่ไหมคะ คือน้องซูชิ ไข่หวาน ปูอัด ทูน่า และน้องตาแป๋ว 5 ตัวนะคะ 5 ตัวก็ต้อง snack 5 อัน โอเคค่ะ นี่คือ snack นะ เอามาให้ อันนี้ที่มินซื้อมาเป็นรสผลไม้นะคะ อันนี้เห็น 2 อันนะ เพราะว่าเอามาให้ก่อน 2 กรงนะ เดี๋ยวตามไปดูอีก 2 กรงกันเลย เย้ มินกำลังแกะ snack แล้วนะ ก็จะเอาติดไว้ที่ตรงกรงนะคะ เพื่อว่าให้เด็กๆเขากิน นี่ไง snack เอ๊ะเอ๊ะนี่ ติดเลยติดข้างกรง อ่ะเยียบร้อยได้แล้ว 1 กรงนะคะ นี่ snack เด็กๆเขาชอบต่อไปกรงที่ 2ค่ะ ตอนนี้ไปกรงที่ 2 แล้วนะ คือน้องไข่หวานเนี่ยเขายังไม่เคยกิน snack นะ อ่ะ เราเจอเด็กดื้อแล้ว จับได้แล้ว 1 ตัว อึ๊บ จ้าเอไข่หวานเองครับ โอเค ตึ้งตึ้ง snack ไข่หวาน หวานลูก ไม่สนใจนะคะ เราก็ไปติดไว้ในกรงน้องเลยนะคะ โอเคเสร็จแล้วนี่นะ snack อันที่ 2 ค่ะ ต่อไปเหลืออีก 3 กรงตามไปดูกันเลย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายนะ ตัวสุดท้ายเป็นของน้อง ตาเป๋ว โอเค เดี๋ยวเอาลงให้น้องเลย โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วของน้องตาเป๋ว ปิดกรงได้ โอเค นี่คือของน้องปูอัด ของน้องทูน่า 3 ตัวเรียบร้อย โอเค จบภารกิจค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย